สบายดีทุกคน นี่ต้มหัวหมูอีกแล้ว สามหัวทุกคน นี่ ต้มเป็นหัวเลยบัดนี้ บ่ได้ผ่าได้ทุกคน ตำเครื่องปรุง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ตำเรียบร้อยเนี่ยอันนี้เครื่องปรุงทุกคน ที่ใส่หม้อนี่แหละต้มให้เปื่อยๆทุกคน เอาส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวต้มให้มันสุกก่อนพี่น้องนี่เบิ่งหัวหมูเฮา ปาโถพี่น้อง นี่สุกเรียบร้อยเปื่อยเรียบร้อยทุกคน เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวพอกันในโต๊ะเนาะทุกคน นี่หัวหมู สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง
เบิร์ดสุภูทุกคน มา กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าทุกคนเลย มามามื้อนี้มากับบ่าวโบ
อืม
กินข้าวกับบ่าวโบ
โอ้โห
ทุกคน มื้อนี้ได้หัวหมู มาสู้บ่าวโบแล้วกินพี่น้องเอ้ยหัวใหญ่ๆนี่นี่หัวหมู
หัวหมูดิ คือเป็นตาย้านเนี่ย
เออนี่แหละ
อ่าเห็นแบบแรกตกใจพี่น้องเลยสิกินกันแล้วบัดนี้
เป็นโตเลยทุกคน มามาพี่น้องเอ้ยบ่อะไรใหญ่ห้างก็จะลงมือก็ฝากกดไลค์กด
นะ
ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะ นี่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวมื้อนี้มีหมูกินข้าวทุกคนเด้
นี่
บ่าวโบแล้วกินข้าวนำมามาบ่อะไรใหญ่ห้าง
จัดไป
จัดบ่าวโบ นี่หัวหมูหัวใหญ่ทุกคนเด้ นี่ต้มเป็นหัวเป็นโตเลยนี่
โอ้โห
นี่อุ้ย
มา
มีน้ำซุปน้ำนี่
น้ำซุปบนนี้
อืมต้มไปเปื่อยทุกคน
อ้าย
นี่น้ำจิ้มตำเองนี่ ทั้งหน้า
กินได้บ่เนาะคือมีแต่กระดูกบ่ทีเนี่ยมันหัวหมูจังไดเนี่ยคือมีแต่กระดูกเบิ่ง
โอ้ย มัน เนื้อมันหดเด้นี่นี่บ่แม่นกระดูกเด้
ว่ากินจังได
ก็แม่นอยู่ดอกกระดูกแต่ว่าเนื้อมันก็ลายเติบเด้นี่
แต่ลองกินให้เบิ่งดูนะมันกินจังไดน่ะ
นี่
จักสิกินได้จำหมูกระดูกบ่
มาพี่น้อง
นะ
ต้มไปเปื่อยนี่ต้มเองนั่นนี่ อืม บ่มีผัก ผักแก้มบ่มีแล้วก่อน
อืม
อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง
มา
อืม
อัดก็ง่าย ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อเบิ่ง
อืมต้มเองนะทุกคนต้มไปเปื่อย
จำ จำกับกระดูกหมู ลองหัวหมูที่อยู่ใส่แต่หัวหมูนี่มีแต่กระมีแต่กระดูก
มันลายเติบเลยเนี่ย ไปเจอหน่วยบ่บ่หน่วยนะครับบ่
นัวๆหอมๆ
อืมทุกคน
อืมแซ่บอยู่
มามาตามกัน พี่น้อยบ่บกนี่เนื้อไม่ต้องขางเลยล่ะ
อ๋อเหนือมันจะเรียก
อืม ต้ารสนี่ กินตามคนละคนละหน่วยโหลดตามนะอืมพี่น้อง
โอ้โห
น้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง
พากินอีหยังแบบเนี้ย
อืม เครื่องทุกอย่างง่ายๆ แบบว่าต้องพา เอาเป็นหัวเป็นโตแล้ว
มา
อืม โอ้เสียดายผมมีผักทุกคนนะ อืม
แซ่บอยู่เนี่ยอ้าวแจ่วคือสมได้
แม่น
แจ่วสมเดี๋ยว
เจ้าสมจะมองเน่า เป็นหน่วยเลยเนี่ย
อืม
มาทุกคนล้าเต๋อเลยเนี่ย
สุดยอดพี่น้องเลยนะฮะ
อืม
มักไผมักมัน
ไม่ว่าเขาลอกเอาแต่หนังมันกับหน้ากากมันกับหูมัน มันในเรือเนื้อที่มันติด เขาบอกเอา ก็เลยขอ ขอกระเจ้า
ขอซื้อนะ
แมน
เดี๋ยวใจดีแท้
จะดีอยู่ บอกตอนเขากลับเขาต้องไปส่งเลย
อ๋อ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปส่งครับ
ไปส่งเขาแหลกหัวหมู
เออก็สิประมาณนั้นแหละ
ต้มซื่อๆเลยบ่
ต้มซื่อๆนี่แหละ แต่ว่ามีใส่ ขาตะไคร้ใบมะกรูดอยู่แต่ว่าบอกกันว่า ก็ทำกับต้มซื่อๆโอ้จอลูกตา
คือมันมีความนัวแบบแบบธรรมชาติง่าย
อืม อืม มาแล้วทุกคน กินแบบง่ายๆแบบบานๆทุกคนนะ
อันนี้หน่วยตาตัวเนี่ย
อืม
เออ
อยากมองใดก็เจาะเอาจกเอา
กินแซ่บกินนัวตัวบางห้อง
เจาะมาแล้วว่าลูกตา
ยัง
เอามือนะจกเอาโล
จอบออก
อืมลูกตาทุกคน โอ้เนี่ยมันเป็นมัน มามา
เอ้า บ่ได้กินเจพอติ
หมดแล้ว กินเจบ่เป็น
ว่าซั่น
มาทุกคน
ว่านเกินกินอยู่
หืม
ว่านเกินกินอยู่
หืม
เอ้า มื้อก่อนก็เห็นกินอยู่
บ่นะขอกินเจบ่เป็นนะ
สร้างว่ากินเจบ่เป็น
หืม
เหมือนเห็นหิวไปวังวังเห็นหิวไปบ้านบางวังสองขวด น้ำแข็งพร้อมเทใส่จอกยกปากไปกินเจบ่เป็นมันเนี่ย
หืม
ใครว่ากินเจบ่เป็น
อีหยังที่จะจอกกิน
ก็เหมือนเห็นไปยางไปร้านค้าว่าลีโอสองขวดน้ำแข็งถุงหนึ่งว่า
อ๋อยังยังยังอันนี้ อันนี้ยังทุกคน
ยังจังได
ยังขอพรรษาอยู่ตันกิน
กินเจตัว
มันก็ทำกินเจแหละแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นอันนั้นเด้เขาเรียกว่า กินเจอันนี้ กินเจงดกินเนื้อ บ่แม่นเลย
อากาเจตัวน่ะ
โอ้อันนั้นหลายเดือนแล้ว
เราขาวกับเจเฮ็ดมันจะเข่าเบียร์กับเจ
อืม อืมแม่นอยู่ แม่นอยู่
แต่ว่าแล้วจะอ่าน มันตัวกับเรากินเจบ่เป็น
เบิ้งสิงายมันก็เด้อ นี่ทุกคน โอ้ หัว โอ้ของของบาโบอยู่ทางนี้เว้ยลูกกระตาม
เอ้ ย เอ้า ซ้ำจะกินพี่น้องเลย มักไปมักมัน
อืม เนื้อหลายๆคน
เอาเนี่ยลุย
ขออนุญาตด้วยทุกคน
ใช้ไปไกลเด้อมึงเบิดน้ำเนาะ
เดี๋ยว
เฮ้ยยังอ่ะ ความมันเนาะแบบขึ้นมา
อืม
เอ้ย
อืม
โอ้ย
สมองทุกคน อืม
โอ้
อืมเอาบ่บ่นี่สมองมันทุกคน เห็นปะ
กูเห็นจะได้กินไอ้มึงเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมากมึง
เอาลูกตาเจ้าท่านกินนั่นน่ะ
กินไปแล้วนี่ฟังหน่อย
เอาแม่นี่
เฮ้ยมามาข้าวเหนียวคุยมึงนะ
อืม กูดอดนี่
มา
นี่เจ้าเอาโล บวงละตักเอาโล
อันนี้ก็เอิญมาให้เนี่ย
สมอง
อันนี้เป็นเออเมนูเปิดพิสดารนะพี่น้องบางคนกับบ่กินเด้
แมนบางคนก็ไม่กิน แต่ว่าแซ่บ
บางคนกับบ่กินดอก แต่สิลองหากเลือดเบิ้ง
อืม ภาคเลือดเลยบ่
หากเลือดเลย
ป้าทุกคน
อืม
กินข้าวหมองข้าวหมองหมู อืม
อืม
กินแล้วบ่บ่เนื้อมันหลายๆเนื้อเนื้อมัน อืม อันนี้แซ่บๆ อืม
เนี่ย
เอาไปเนี่ย
สมองหมูพี่น้องเลย มาจิ้มแจ่วใช่ไหมปะ
ของแซ่บเลยนะ
หมูนี่จัดไปเมนูแบบยังภาคกิน
ขออนุญาตเอามือแล้วทุกคน จังไหนมันก็เปื้อนไว้แล้ว เนื้อเขากัน
เน้นกับมือเนี่ย
โอ้สมองมันมันทุกคนนะ โอ้
อืม
ใส่กันน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆ
อันนี้นะพี่น้องเอ๋ยเนี่ย นี่ก็แล้วแต่คนเฮ็ดเด้อเมนูแต่ละคนก็บ่คือกัน เฮ็ดบ่ดีก็มีกินข้าวเด้ อืม อ่าสิบปีสามปีจะกว่าจะได้กิน
เฮ้ยจังที่ก็หากินยากันเนี่ยนะ กันบ่อยลีเนี่ยบ่ได้กินนั่นน่ะ
โอ้
พวกคนรู้จักกันซื้อเขาเอามาให้
แซ่บอยู่เห็นว่าก็ได้
อืม
อืม
แซ่บแบบบ้านๆ เดี๋ยวจานเนื้อมันหลาย
เห็นอยู่เด้อ
อืม อืม
เดี๋ยวมาต้มที่บัก
โอ้สองคนกินหน่อยความมันหลายบางทีสองคนกิน อืม ฟองนึงยังหลายเติบ
อืมน้ำขนมเนี่ย นัวแบบ
อืมประมาณ
แบบบริใช้ชูรสนะ
อืม
เขาจะถูกความนัวมันจะต่างกันครับนัวชูรส โอ้ย
นัวปลาแดกใส่ปลาแดกหน่อยนึง
ปลาแดกหน่อยนึง
อืม พร้อมกินหอม
เออเว้ยน้องเลย สิว่ากินตอนนี้ มา
ขออนุญาตใส่มือเด้อทุกคน ดูเอาเนาะ อืม
อันนี้มันเขาเที่ยงเลยพี่น้อง เนี่ยกินสิบเอ็ดโมง กินก่อนเวลามาท่าน
อืม จอแม่นี่ยังหลายเติมนะ
มันก็เหลือแต่กระดูกไอ้จอนนี่ไง
ลองฟังเจ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูอยู่ใส่นี่มันจะเนื้อได้นี่
ปาดบักไข่สมองกินจนหมดเลย
โอ้นี่นี่นี่สมองมานี่สมองมานี่
กินไปแล้วก่อนก็ได้เจ้าเนี่ย กินในได้ไปแล้วขอกินผู้เดียว
โอ้ขอก็ เน้นกันนี่
ปาด
โอ้พี่น้องเอ้ย
เหลือแต่กระดูก
ข่อยว่า มันเต็มที่เลยนี่ทุกคนนะ
ไว้ ไผว่า
นึกว่ามันสิบ่พอสุดท้ายแล้ว
เหลือสั่น
เรือสองขนาดสองคนกินนะทุกคนเรือหลายนี่เนื้อเนื้อเน้นๆนะนี่
เออ
เอาพี่น้องเอ้ย อิ่มน้ำสำราญโอ้ มันว่าแซ่บกับแซ่บอีหลีเลยเหรอแซ่บแซ่บแบบแบบธรรมชาติ
แซ่บแซ่บยอมรับ
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละถ้ามากะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวทองคือเก่าเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละ
จัดไป
ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า นี่ กับบาโบสิแหละเพียงเท่านี้แหละสบายดีสบายดีเด้อโบ
สบายดีพี่น้องสบายดีบ่าวทอง
อืมสบายดี โอ้มื้อนี้แซ่บแห้ง
ลาแล้ว ลาแล้วครับ